ทุกคนเคยเจอไหมคะ น้องหมาเนี่ยชอบเลียหน้าเราเลียมือเราแบบไม่หยุดเลย วันนี้เดียจะมาบอกเหตุผลให้ฟังนะคะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ จะบอกว่าเลียเท่ากับน้องเขารักเราจ้า จริงๆแล้วการเลียคือวิธีที่น้องหมาเขาแสดงความรักนะคะ เหมือนกับเขากำลังบอกเราว่ารักมากเลย อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยแหละเราสบายใจ และข้อ 2 ค่ะ อยากสื่อสารกับเรานะคะ บางทีอ่ะมันคือภาษาหมานะคะ บอกว่าแม่เล่นกับหนูหน่อย แม่เล่นกับผมหน่อยนะคะ หรือแบบแม่สนใจหนูหน่อย เนี่ยแหละค่ะ เป็นวิธีการเรียกร้องความสนใจของเขาค่ะ ข้อ 3 นะคะ อันนี้แปลกมากเลยนะคะ ชอบรสชาติแล้วก็กลิ่นของเรานะคะ และแน่นอนบางทีเนี่ยเขาก็ชอบเลียเพราะเขาชอบรสชาติหรือกลิ่นที่ติดมือเรานะคะ บางทีเนี่ยเราเพิ่งกินไก่ย่างมาเนี่ยน้องก็ชอบเลียนะคะ อันนี้ก็ไม่แปลกเลยนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นธรรมชาติของเขาค่ะ ข้อ 4 ก็คือเรียกร้องความสนใจเรานะคะ บางทีเรานั่งทำงานอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็มาเลียมือเราคือเขาต้องการเรียกร้องความสนใจนะคะ สุดท้ายเนี่ยถ้าเราไม่สนใจหรือไม่เล่นเนี่ยเขาก็จะเลียเพื่อแบบให้เราไปโอบกอดหรือให้ความรักเขากลับไปให้เขาค่ะ เรื่องการเลียนะคะเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะคะ แต่ต้องสอนให้น้องเขาเนี่ยเลียเราแบบพอดีเนาะไม่เยอะเกินไปนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กดติดตามเดียไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับการเข้าใจน้องหมาง่าย ๆ แบบนี้ และน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ